ไปรับไอ้อ้วนก่อน เอาก็ไปนี่แหละ เดี๋ยวพี่เขาก็ขึ้นรถตามไป ได้อย่าเล่นเพื่อนนะ
อาบน้ำแล้วอย่าเล่นเปื้อน คนไหนอาบน้ำแล้ว คนไหนยังไม่อาบไม่เป็นไร
เออ เดี๋ยวใจก็มา ระวังตกลงไปคอหัก
บรรยากาศบ้านสวนค่ะทุกคน นี่ ยามแรง เนี่ยด้านหลังก็เป็นภูเขาเนาะพระอาทิตย์กำลังจะตก เดี๋ยวพามาชมอัปเดต เอ่อ อัปเดต อัปเดต อัปเกรด อัปอะไรลูก อัปเกรด โอ้ อัปเดต เอ่อกำแพง กำแพงที่มันล้มไปแล้วนะคะทุกคน สาวๆเล่นกัน <laughs> แค่ฟัวนะ นี่ น้องก็มาตัดหญ้าสักเกลียนเกลี้ยงแล้วนะคะทุกคน โล่งเลย <laughs> ต้นทุเรียนก็ยังไม่โตมากแล้วนะคะ ก็ยังแค่ปีกว่าๆแล้วนะคะ จะใกล้สองปีแล้วไหม ต้นยังเล็กอยู่ ดินไม่ค่อยจะไอ้นี่เท่าไหร่เนาะ เป็นดินมีหิน ดินหิน ยอดเขาก็เนี่ยประมาณนี้ค่ะทุกคนออกยอด รั้วก็ทำแค่สามคนแล้วนะคะ ค่อยๆทำไป ทุเรียนของเรา โตไหมทุกคนเนี่ย โตเท่าท่วมหัวเราแล้วเนาะนะคะทุกคน นี่กำแพงเขาใช้แบบเนาะนะคะ แล้วก็เทปูน โอ้ เทลงในแบบแบบนี้เลยเป็นแบบไอ้นี่เนาะ
แบบเล็ก
แข็งแรงใช้เหล็กเป็นแบบแม่แบบ แล้วก็เทปูนข้างใน
เจ้าเอ้ยแบบเย็น
อืม แข็งแรงเลย เนี่ยเพิ่งเทวันนี้แล้วนะคะทุกคน ให้ไปเชื่อมต่อกับอันเก่า อันเก่ามันล้ม จักวันในจีเซตนะพ้นคิดว่า
อีกสามสี่วันก็จะมีเสร็จนี่
เนาะ ข้างบนเขาก็ยังไม่แล้ว ทำดี
มีดินผสมเสมอกันนี่น้ำมันไหลไปนู่นเลย
อืม โอ้จะเอาดินมาถม
นี่นะถมตั้งแต่ถังแดงมา
อืม ให้มันเสมอฝั่งนั่นเถอะนะ
อืม
จ้ะ แล้วก็
บอกกันมาตัดยาวยาวๆยาวๆตัดเอาเก็บจำดิน
ตีนะ
<laughs> ตัดยาวๆดินไหลมามันก็ข้างยาเลยติดยาเลยติดยาเลยมันชะลอ
อืม
ใครก็สึกว่าหรอวะ
เดี๋ยวพามาดูผึ้งค่ะทุกคน ผึ้งเขาเพิ่งเอาไปแต่ว่ามันก็มาทำรังใหม่เนาะนะคะ
คนทำเลยมันจะลงมาได้เนี่ยมันเกิดเท่
เดี๋ยวเราจะมีการเอาดินเนาะนะคะทุกคน เอาดินมาถมช่วงข้างบนนะคะ สักสามรถน่าจะพอถมให้มันเสมอนี่เลย แล้วเราก็จะขุดร่องน้ำค่ะทุกคน แล้วก็เทปูนขุดร่องน้ำเพื่อให้น้ำไหลออกตรงนี้เนาะนะคะ นี่ให้น้ำไหลออกนี่เลย
ไหลเข้าที่เขา
อืม เพราะว่าถ้าไหล ถ้าเราไม่ทำแบบนี้มันก็จะไหลเข้าไปในที่ของเขา แต่มาดูที่ของเขาค่ะทุกคน เขาก็มาขุดร่องน้ำใกล้รั้วเรามากเลย แล้วก็ทำให้รั้วเราล้มแล้วนะคะ นี่ค่ะเหตุผลที่มีพื้นที่ใกล้กันเนาะต้องคุยกันดีๆเนาะนะคะ เขาไม่ให้ดิน เขาว่าน้ำอะค่ะไหลไปที่เขา ทำให้ที่เขาทรุด <laughs> เป็นน้ำฝนเนาะ เราก็เลยทำกันไว้ แล้วก็ทำทางออกน้ำของเรา แต่ก็เนี่ยก็กังวลว่าฝั่งของเขาอะค่ะ น้ำที่มันไหลลงเซาะลงมาตามกำแพงของเราเนี่ยค่ะ ทำให้กำแพงเราล้มไหมเนาะนะคะ อันนี้ต้อง เดี๋ยวว่าจะยังไงเนาะ แต่เราก็จะมียึดสเตย์ค่ะทุกคน ยึดสเตย์เพื่อไม่ให้กันรั้วเราล้ม อืม อยู่ใกล้กันพึ่งพาอาศัยกันเนาะ ค่อยพูดค่อยจากัน <laughs> อ่ะ มาดูผึ้งค่ะทุกคน อ่า ไม่รู้ว่าจะมองเห็นไหมเนาะ จะลองซูมเข้าไปค่ะทุกคน ไหนเนาะผึ้ง อ่ะ เนี่ย ดูทุกคนผึ้ง รังเบ้อเร่อเลย นี่เขาเอาไปแล้วเนาะนะคะ มันเพิ่งมาทำรังใหม่ยังไม่ยังไม่นาน ดู ยังใหญ่มากเลย รังใหญ่มาก โอ้ ตรงนี้ก็เป็นน้ำ เขาทำทาง ไหลน้ำจากน้ำท่าบนเนาะนะคะ ทุกคน ตรงตลิ่งตรงโน้นเนาะนะคะ แล้วก็ถ้าล้นมันก็จะไหลมาตรงนี้ เป็นเหมือนน้ำตกเลยค่ะทุกคน ดู นี่ค่ะทุเรียนปีกว่าเนาะนะคะ ทุกคน เนี่ยต้นขนาดนี้ ถือว่าใหญ่มากแล้วเนาะนะคะ เขาว่าสองปีถึงจะตัดแต่งกิ่งได้ <laughs> นี่ ยาวไปนู่นค่ะทุกคน ยาวเป็นแถว ถ้าโตแล้วน่าจะสวยขึ้นกว่านี้ ถือว่าปลูกห่างมากเลยเนาะนะคะทุกคน ปลูกห่าง ดูต้นนี้ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วต้นนี้ อันนี้ก็ มีพวกแมงกินูนเนาะนะคะ ทุกคนก็ ไม่ต้องกังวลเนาะนะคะ ให้เขากินไปแล้วเดี๋ยวมันก็ผลัดใบอยู่แล้ว อืม เดี๋ยวก็ออกใบใหม่มาเรื่อย เหมือนเนี่ยพวกแมงกินูนอะไรมากิน ใบเขาเขาบอกไม่ต้องซีเรียสเนาะ ไม่ต้อง ฉีดยามากมาย โอ้ต้นนี้ใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้โห ต้นนี้น่าจะได้ ได้กินไวค่ะทุกคนดูต้นใหญ่มาก ปีกว่าเนาะนะคะ โอ้ถ้าเปรียบเทียบ โอ้ต้นสูงมากเลย เออ ช่วงฝั่งฝั่งนี้น่าจะดินดีกว่าฝั่งโน้นเนาะนะคะ ทุกคน ดูสังเกตดูดินฝั่งนี้น่าจะดีกว่า ถ้าฝั่งโน้นยังต้นเล็กๆอยู่เลย แต่ตรงนี้ต้นใหญ่กันแล้ว <coughs> อันนี้ก็จะเป็นอะโวคาโดนะนะคะ ทุกคน ส่วนนี้ก็อะโวคาโดน้องก็ตัดกิ่งไปไม่อยากให้มันสูงเกินไปเนาะนะคะ มันไม่ค่อยออกลูกค่ะทุกคน พอออกลูกแล้วมันก็เหมือนมันร่วงอ่ะ เรายังดูแลไม่เป็นไม่ได้เน้นตรงนี้เนาะนะคะ นี่ค่ะก็เป็นบรรยากาศบ้านสวนของเราเนาะนะคะ ทุกคน เอ่อไว้ยามเกษียณเนาะนะคะ <laughs> ไว้ยามเกษียณ พามาดูคร่าวๆ โอ้ นี่นี่นี่มีเนาะ <laughs> ปลูกมะละกอค่ะทุกคน ปลูกแค่ไม่กี่เดือนเนาะนะคะ ตอนนั้นโทรมาบอกว่า ให้น้องปลูกไว้เวลากลับบ้านอยากจะกินตำมะละกออย่างเงี้ยค่ะ นี่ ออกลูกแล้วโตไวเหมือนกันนะเนี่ยมะละกอ เห็นน้องก็ปลูกรอบสวนเลยเนาะนะคะ ทุกคนแต่ยังไม่ได้เดินดูทั่ว อ่า อันนั้นข้างบนนั้นจะเป็นมะนาว อันนั้นจะเป็นของน้องสาวค่ะทุกคน นี่ อันนี้จะเป็นต้นสตอค่ะทุกคน โตไวมากอีกไม่กี่ปีก็นะ เนี่ย ปีหน้าน่าจะมีลูกแล้วเนาะนะคะทุกคน บรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลยค่ะทุกคน อืม เห็นไหมเห็นบ่อน้ำไหมนี่บ่อน้ำของหมู่บ้าน <laughs> นี่ถ้าล้นตลิ่งมาก็จะล้นมาฝั่งนี้เนาะนะคะ ล้นมาฝั่งนี้ก็จะมีทางน้ำออก นี่ อนาคตเราก็จะจะทุบบ้านหลังนี้เนาะนะคะ ทุกคนทุบบ้านหลังนี้แล้วเราก็จะถมที่แล้วก็จะ ทำเป็นบ้านพักตากอากาศตรงโน้นเนาะนะคะ นี่บ้านหลังนี้เราก็จะจะรื้อ นี่แล้วก็ทุบกำแพงเข้าหากันเลยค่ะทุกคน ไป ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจ้า